สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งไข่ตั๊กแตนเอา ค่อยๆจับสิครับ มาเบิ่งไข่ตั๊กแตนจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาใจไข่ตั๊กแตน อันขวดไข่ตั๊กแตนจ้าพี่น้อง
แม่ครับอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันมาคัดแยกอัน
นี่มันก้อนหินนี่
มาคัดแยกอันโฟมอันออก เพราะว่าอันไข่ตั๊กแตนนี่มันสิเป็นแบบว่า
อันนี้ ไข่
อันข้างหนึ่งมันสิเป็นโฟมฟองน้ำนะพี่น้องข้างหนึ่งก็สิเป็นไข่เอามาอันเอาฟองน้ำออก บางคนเพิ่นก็บ่เอาออกจ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอาออก
เอากลิ่นโฟมเลยวะ
แต่ส่วนแม่คุณแม่ก็เอาออก เพราะว่ามันจะบ่ได้มาเกะกะทับกันจ้ะพี่น้อง แต่บางคนเพิ่นก็บ่เอาออกดอกจ้ะพี่น้อง ค่ำแล้ว <laughs> ถ่ายยามมื้อแลง
แม่ อันนี้คืออะไร
ใครสนใจก็
อันนี้ไข่หมด
ไข่หรือว่าโตก็คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง นี่ไข่พี่น้อง
อืมอืมอืม
อันนี้มันจะเป็นไข่ อันนี้ทางนี้มันจะเป็นฟองน้ำ ทางนี้มันจะเป็นไข่
ลูกหา
อืม
แต่ไข่หมด
เฮ็ดกับน้องพล
บอกเขา
ใจไข่ตั๊กแตน ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ซุ้มใจแล้ว อันนี้ซุ้มไข่ดี อันนี้ซุ้มเศษ นี่ซุ้มเศษ อันฟองน้ำอันนี้เอาออก แล้วก็อันนี้ยังอยู่นี่พี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันได้ใจ ยังบ่ได้ห่อนคักละเอียด
นี่ไข่หมด
สิได้อยู่ประมาณสองสามขีดนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าโตกะ
โอเค
ยังอยู่ประมาณสองโลจ้ะพี่น้องโตมัน โตตั๊กแตนนะจ้ะพี่น้องบ่แม่นโตมัน <laughs> โตตั๊กแตนยังอยู่ประมาณสองโลเด้อจ้า ถ้าเบิดชุดนี้แล้วก็รออีกชุดหน้าจ้า มีเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดสนใจก็สั่งจองได้เด้อพี่น้อง ส่งทั่วไทย อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งจ้าพี่น้อง
เอาละลาวล่ะ ลาวส่งบ่
ส่งจ้า ลาวก็ส่ง
มีเงินลาวพอดี
<laughs> จับครับ เสียงตั๊กแตนฮ้องอยู่พุ่นนะจ้ะพี่น้อง อยู่หาเบิ่งตั๊กแตนจ้ะพี่น้อง คอกนี่ก็ยังตัวน้อยอยู่จ้ะ นี่คอกนี่พี่น้อง คอกนี่ส่งเสียงฮ้องแล้วก็วางไข่แล้วจ้า จับคู่พู้นน่ะ จับคู่อยู่เยอะๆอยู่ค่ะ ประมาณสองโลเด้อพี่น้องนี่ ยังอยู่นี่ เบิดคอกนี่แล้วก็เบิดละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็จะเอาไว้เอาไข่ก่อนจักห้ามื้อ คอกนี่เพิ่งเบิดไปแล้วจ้ะคอกนี่ คอกนี่เบิดแล้ว แล้วก็เพาะใหม่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง พุ้น เพาะใส่ลังโฟม เพาะใส่ลังโฟมจ้ะพี่น้อง พุ้น กำลังตึง ไข่กำลังตึงจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีคอกนั่นกำลังเพาะคือกัน ไข่กำลังตึงคือกัน เพาะใหม่นี่ห้าหกขีดนี่ละ ห้าขีดนี่ละจ้ะพี่น้อง สนใจสั่งจองได้เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องข่อยสั่งจองได้เด้อ อุดหนุนกันเด้อพี่น้องพุ้น รายได้เสริมพี่น้อง คอกนี่กำลังเบาะ คอกนี่ว่าง คอกนี่ว่าง คอกนี่ก็กำลังเบาะ ยังบ่แตก เหลือคอกนี่พี่น้อง เหลือคอกนี่กำลังวางไข่ เอาไข่อยู่จ้ะ แล้วก็คอกนี่กำลังตัวน้อยๆ คอกนี่ได้ประมาณหกมื้อแล้วพี่น้องนี่หกมื้อ กำลังใหญ่
หรอกค่ะ มันเยอะจัง